ดอกเบี้ยต่ำจริงเหรอ ผ่อนนานจริงเหรอ อนุมัติไวจริงเหรอ เห็นที่ไหนก็บอกว่าดีหมด คลิปนี้จะมาแฉให้ฟัง เพราะว่าสินเชื่อที่ไหนเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวเองดีทั้งนั้นแหละ ก็คือโฆษณานะ เข้าใจเปล่า คือผมมาทำเรื่องสินเชื่อมาเยอะนะครับ แล้วก็มีคนมาถามว่า เฮ้ยที่เนี่ยดอกเบี้ยต่ำจริงเหรอ เออ ผมก็ต้องบอกเลยนะว่า ผมต้องคุยหลังไมค์นะ เพราะว่าหลาย ๆ ที่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ คือคลิปเนี้ยก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่า แค่ไหนดี แค่ไหนไม่ค่อยจะดีนะครับ เริ่มเลยกันนะครับ เรื่องอนุมัติไวนะ เป็นเรื่องแรกที่ผมบอกได้เลยนะครับ สินเชื่อทุกตัวนะเขียนไว้หมดเลยนะครับว่าอนุมัติไว บางทีนะผมเห็นคำว่าอนุมัติไวนะแต่พอไปอ่านรายละเอียดปั๊บไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เลย มันช้ามากนะฮะก็ขออนุญาตแบ่งความไวตามนี้เลยกันนะครับ กลุ่มที่อนุมัติไวจริงนะ จบภายใน 1 ชั่วโมงนะครับ และจบเนี่ยก็กดเงินได้เลยหรือว่าเงินเข้าบัญชีเลยนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับมักจะสมัครผ่านแอปพลิเคชันนะครับ แต่ก็จะมีข้อแม้บางส่วนนะ อย่างเช่น Money Thunder Phoenix Rabbit หรือว่า PayNext Extra เนี่ยต้องมีรายการเดินบัญชีของธนาคารที่กำหนดนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณมีกสิกรกรุงไทย ไทยพาณิชย์ บัวหลวง TTB กรุงไทยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดคุณไปมีธนาคารเล็กหรือธนาคารอื่นที่นอกเหนือจากเนี่ย ก็อาจจะอดนะครับนะ ก็เสียใจด้วย <laughs> แต่ถ้าเกิดใครสนใจหรือมองเผื่ออนาคตนะครับ ก็แนะนำว่าคุณไปเปิด 6 ธนาคารหลัก หรือว่าถ้าผมแนะนำจริงๆนะ ก็กสิกรไทยหรือไทยพาณิชย์เนี่ย ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าใครสนใจเป็นใน Extra นะครับ ก็จะรบกวนนิดนึงนะครับ สมัครผ่านลิงก์นะครับ problem money slash เป็น Extra ก็จะขอบคุณมากเลยนะ แล้วตอนที่สมัครเนี่ย มันจะมีให้ใส่ตรงอ้างอิงพนักงานเนี่ย รบกวนใส่ ASC 00001 ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะ <laughs> นอกจากนั้นก็จะมี Line BK Express Loan เนี่ย อันเนี้ยคุณต้องเดินบัญชีกสิกรไทยเท่านั้น อัพเงินทันใจ สินเชื่อแม่มณี แล้วก็สินเชื่อในเครือ SCB เนี่ยก็ต้องเดินบัญชี SCB นะครับ ถึงจะมีสิทธิ์สมัครได้เร็วนะ เออ นิดนึง ทั้งกสิกรไทยทั้ง SCB ที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณจะสมัครให้ได้ไวๆเนี่ย คุณต้องเดินบัญชีของธนาคารเขา แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีบัญชีธนาคารเขานะครับ คุณก็สมัครได้เหมือนกัน แค่ว่ามันจะช้าหน่อยเท่านั้นเอง โอเคเปล่า แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ต้องไปสมัครที่สาขานะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากทำผ่านแอปละกัน ก็คือ Permis นะครับ อันนี้คุณต้องไปที่สาขานะ แบบเอกสารครบ คุณสามารถกดที่ลิงก์สมัครเนี้ยแล้วไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนนะ เดี๋ยวจะมีพนักงานติดต่อมานะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้คุณไวกว่าเดิมนะ คืออย่างน้อยคุณก็เอาเอกสารไปครบ หรือถ้าเกิดคุณไม่ผ่านแต่แรกเนี้ยเขาก็บอกว่าไม่ต้องมาก็ได้ <laughs> นึกออกปะประมาณนั้นแล้วกันนะ พูดตรงๆแล้วกันนะ ก็แนะนำว่าลงทะเบียนผ่านลิงก์ก็ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณอีกแล้วเนอะ แล้วก็ตระกูล Pay Later นะครับ ซึ่งก็จะมีพวก PayNext ของ True นะครับ Last Pay Later ของ Lazada Shopee Pay Later นะครับ พวกนี้ก็ไวมากนะ เออ จะมีนี่ด้วย Samsung Pay Later มั้ง อันนั้นต้องซื้อมือถือ Samsung ถึงจะทำได้นะครับ แต่ว่าพวกเนี้ยกดเงินไม่ได้นะครับ อันนี้คือกลุ่มที่1นะครับจบภายใน 1 ชั่วโมงนะ กลุ่มที่2นะจบภายใน 1-3 วันนะครับ ก็ต้องบอกกันนะว่าเขาไม่นับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะ ไม่นับวันหยุดธนาคารด้วยนะครับ ใครสมัครช่วงสงกรานต์เนี่ยคือแบบโอ้ยนานเลยนะครับ ปีใหม่ก็ด้วยนะ รอตาเหลือกเลยนะ ดังนั้นถ้าเกิดใครต้องการจะไปใช้ช่วงสงกรานต์หรือปีใหม่เนี่ยวางแผนดีๆนะครับ ถ้าเกิดพลาดทีเนี่ยรอไป 2 สัปดาห์เลยนะฮะ ก็บอกตรงนะครับ 1-3 วันเนี่ยไม่ช้าไม่เร็วกลางๆแล้วกันนะสำหรับกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มต่อมานะครับ กลุ่ม 3 วันขึ้นไปนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น 7 วัน 10 วัน 2 สัปดาห์นะครับ กลุ่มนี้บอกอนุมัติไวนะครับนะ ซึ่งช้ามาก <laughs> ช้ามากนะครับ แต่เราก็จะด่าเขาอนุมัติช้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวโดนฟ้องร้องนะครับ ก็ถือว่าไวของเขาแล้วกันนะ แต่มันไม่ได้ไวของเราแล้วกัน ดังนั้นถ้าเกิดคุณไปเจอคลิปผมที่บอกว่าอนุมัติไวรอ 7 วันเนี่ยก็ เข้าใจตรงกันนะ <laughs> ก็เป็นว่านะครับเรื่องความไวในการอนุมัติเนี่ยเราก็จะรู้แล้วนะครับว่าที่ไหนเนี่ยไวจริง ส่วนที่ไหนเนี่ยก็ไวกว่าเต่านิดนึง <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน เรื่องดอกเบี้ยต่ำนะครับ แน่นอนครับทุกที่บอกหมดเลยนะครับ ดอกเบี้ยต่ำ <laughs> ต่ำ <laughs> ต่ำนะต่ำโอเคโอเค ก็เป็นว่านะครับ คุณต้องรู้ก่อนนะว่าดอกเบี้ยนะเต็มที่เท่าไหร่นะครับนาโนไฟแนนซ์นะครับ ดอกเบี้ยไม่เกิน 33%ต่อปีนะ ก็ประมาณหมื่นละ10 บาทต่อวัน ซึ่งทุกที่ที่เป็นนาโนไฟแนนซ์เนี่ย Finex Money Thunder LINE BK บางคน และ Bitcash เนี่ย ตรงเนี้ยส่วนใหญ่เป็นนาโนไฟแนนซ์หมดเลยนะครับ Money Hub ก็นาโนไฟแนนซ์นะครับ ที่จริงมีหลายตัวนะ ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับ ก็ดอกเบี้ยมักจะตัดเต็มที่ 33%ต่อปีทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือ10,000โดน10 บาทต่อวัน นะ แต่ก็ต่ำกว่าสินเชื่อนอกระบบละสินเชื่อนอกระบบเนี่ย10,000คุณโดน100 บาทต่อวันนะครับ มากกว่า 10 เท่านะ ส่วนสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ไม่เกิน 25%ต่อปีนะครับ ถ้าถามว่าแค่ไหนเนี่ยกำลังดีนะ ก็ต่ำกว่า 20%เนี่ยถือว่าต่ำแล้วนะครับ ก็คือ 25-20%เนี่ยถือว่ากลางๆค่อนข้างสูง แต่ต่ำกว่า 20%เนี่ยถือว่าต่ำแต่ถ้าต่ำกว่า 15%นะครับ คือต่ำจริงนะครับนะ เออบอกนิดนึง ดอกเบี้ย 25%ต่อปีเนี่ย กู้ 10,000 บาท คุณโดนดอกเบี้ย 7 บาทต่อวันนะครับ แล้วก็เช็คให้ดีก่อนนะครับ บางทีบอกว่าดอกเบี้ยต่ำดอกเบี้ยต่ำเลยนะ เจอทุเรศทุเรศเลยนะครับ คือดอกเบี้ยต่ำแค่ 3 เดือนแรกนะครับ ส่วนเดือนที่เหลือเนี่ยโดน 25%นะแถมบังคับให้คุณผ่อน 60 เดือนด้วย หรือพูดง่ายๆนะ ดอกเบี้ยเฉลี่ยประมาณ 24%ต่อปีอ่ะ เออแบบไม่ดีเลยอ่ะเนี่ยบอกตรงว่าผมไม่ชอบเลย เออ แต่ก็มันก็เป็นเทคนิคเขาอ่ะ เออ ส่วนเรื่องอย่างอื่นก็ยังมีอีกนะ ไม่ใช่ว่าดอกเบี้ยต่ำแล้วมีแค่นี้นะครับ มันอาจจะต้องเป็นคนที่รับเงินผ่านธนาคารเท่านั้นนะ ถึงจะดอกเบี้ยพิเศษ ต้องเป็นพนักงานประจำเท่านั้น ต้องมีเงินเดือนมากกว่าจุดๆๆนะครับ อย่างที่ผมเคยเห็นนะ บอกเงินเดือนมากกว่า 50,000 บาท เงินเดือนมากกว่าแสนบาทอย่างเงี้ย เออ ต้องมีการผ่อนอย่างน้อย 60 เดือนขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดผ่อนน้อยกว่านั้นเนี่ยโดนดอกเบี้ยเต็มอย่างเงี้ย ต้องใช้บัญชีของธนาคารตึ๊ดๆๆเนี่ย ก็เจอบ่อยๆนะครับ คือเหมือนถ้าเกิดเราเป็นลูกค้าเขา แล้วก็มีสิทธิ์ได้ส่วนลดหรือว่าได้ดอกเบี้ยที่ต่ำลงนะครับ ก็โอเค โอเค ไม่เข้าใจ เข้าใจอยู่ เออ เข้าใจ เข้าใจ ยังไงก็เช็คกติกาด้วยนะครับ แล้วก็บอกก่อนเลยนะว่า ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเช็คกติกาเนี่ย การให้คนมาช่วยสมัครได้เนี่ยก็ถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ แต่เราก็มิจฉาชีพด้วยนะครับมิจฉาชีพก็ชอบมาช่วยเหมือนกันนะครับ สุดท้ายก็ขอให้คุณโอนเงินก่อนนะครับ ผมแนะนำให้คุณลงทะเบียนที่ Refin นะครับนะ ก็จะมีลิงก์เนี่ย refin.com/aff/problemmoney นะครับ ก็จะให้ลงทะเบียนเขียนรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องจ่ายเงินก่อนนะครับ ไม่โดนข่มขู่ด้วยนะ เพราะว่าเป็นบริษัทที่เราเขารับทำสินเชื่อโดยตรงนะครับ เขาก็จะบริการหาสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับ ใครที่มีบ้าน ใครที่มีรถจะรีไฟแนนซ์บ้านรีไฟแนนซ์รถเนี่ย หรือว่าหาบัตรเครดิตที่แบบเหมาะกับตัวเองนะครับ ผมแนะนำเลยที่นี่ช่วยคุณได้เยอะเลยนะครับ แล้วเขาจัดการเรื่องงานให้ด้วย ไม่ต้องจ่ายเงิน ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนเรื่องผ่อนนานนะครับ ก็ไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่นะ ก็ว่ามันก็เฉยๆ <laughs> ก็คือเหมือนอนุมัติไว้แล้วกัน คือทุกคนก็จะบอกว่าผ่อนนานผ่อนนานหมดนะฮะ เอาเป็นว่าปกตินะครับ ผ่อนได้ 60 งวดเนี่ยคือปกติ ต่ำกว่านี้ก็ 48 งวดเนี่ย 36 งวดนะคือต่ำ60 งวดคือปกตินะ 60 งวดนี่คือ 5 ปีนะครับนะนานมากเลยนะ นานๆทีก็จะเจอ 72 งวดหรือ 84 งวดนะครับ ซึ่งถ้าถามผมนะ มันไม่คุ้มเท่าไหร่อ่ะ คุณผ่อนเยอะขึ้น แต่การจ่ายของคุณมันลดน้อยลงอ่ะ แล้วส่วนที่เหลือที่คุณจ่ายไปมันเป็นดอกเบี้ยซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แต่ก็เอาเป็นว่าก็แล้วแต่คนละกันนะ บางคนเขาอาจจะต้องการผ่อนให้นานที่สุดแล้วค่อยมาโปะทีหลัง <laughs> ประมาณนี้ก็มีเหมือนกันนะ ก็เป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่อง แฉสินเชื่อนะครับว่า ลวงหรือเปล่านะ ดอกเบี้ยต่ำจริงเปล่า ผ่อนนานเปล่า อนุมัติไวจริงเปล่านะครับ ก็ใครที่เจอตลกตลกประมาณว่าแบบ หลอก ฉันได้ยังไง เจ้าหลอกฉันได้ยังไง มาแชร์กันได้เลยนะครับนะ แต่อย่าพูดถึงชื่อธนาคารโดยเด็ดขาดนะครับ ให้พูดเป็นสีหรือพูดเป็นอะไรก็ได้นะครับนะ โอเคนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนฟ้องไปด้วยกันนะครับ <laughs> ไม่อยากโดนฟ้องไม่มีเงิน <laughs> โอเคเปล่า นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ใครสนใจสินเชื่ออะไรพวกนี้ก็ฝากกดลิงก์ของผมเพื่อสมัครสินเชื่อด้วยก็จะขอบคุณมากเลยนะ ก็บ๊ายบาย